ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
มาถ่ายลุงนี่นะ
เฮ้ยนั่นไงใส่ลุงจริงด้วย ไหนอ่ะ นั่นไงอยู่ตรงนั้นนั่นไงเห็นแล้วสายลุงสายลุงสายลุง
โอ้ วันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆแต่เราก็เบื่อไม่มีอะไรทำ วันนี้แหละจะไปตกปลาเอาปลาใหญ่ไปกิน <laughs> ไอเด็กพวกนั้น มันชี้สายรุ้งกันนี่ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปเตือนมันก่อน
เอ้ยสายลุงมีกี่สี มีแต่สีเขาชอบสีเหลืองเขาชอบสีชมพูเขาชอบสีแดง
เอ้ยไอเด็กพวกนี้ทำอะไรกันเนี่ย
หนูสายลุงอยู่ค่ะ
นี่ รู้ไหมว่าโบราณเขาบอกว่าใครที่เอานิ้วไปชี้รุ้งเนี่ยนิ้วมันจะกุด
หนูกับแต้ชี้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยดูสิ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 
ดูสิดูสิดูสิ
นิ้วเราจะด้วนไหมเนี่ย ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ฮ่าฮ่าฮ่านิ้วเราไม่มีทางร่วนหรอกใช่ นิ้วเราไม่เห็นร่วนเลย นิ้วผมยังครบ10 นิ้วเหมือนเดิมครับ
โอ้สงสัยความเชื่อโบราณมันจะใช้ไม่ได้แล้วล่ะนิ้วผีไม่เห็นเป็นไรเลย
นิ้วด้วย
เฮ้ย นิ้วฉัน เฮ้ย
ตรงนี้พวกเราจะด้วยไหมเนี่ย
โอ้โหนิ้ว
นี่พวกเราด้วยแน่เลย
เอ้ยเดี๋ยว นี่มันมีวิธีทางแก้อยู่
มีวิธีการแก้ด้วยเหรอ ฮะต้องทำยังไงอ่ะ
นี่ตอนนี้ทุกคนนิ้วยังไม่ด้วนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราต้องรีบแก้ก่อนที่นิ้วทุกคนจะด้วนเหมือนพี่นี่พี่จะบอกให้นะวิธีแก้ก็คือเอานิ้วเราเนี่ยจิ้มไปที่ก้นแล้วก็เอามาอมรับรองนิ้วไม่ด้วนแน่นอน
ฮะเอานิ้วจิ้มก้นเลยเหรออีก้นมันก็สกปรกอะดิ
ไม่เชื่อก็ตามใจนี่อยากนิ้วด้วนเหมือนพี่ก็ตามใจแล้วกัน
ไม่อยากนิ้วด้วนก็จิ้มก็ได้โอเคโอเคทำตามแต้ก็ได้ไม่อยากนิ้วด้วนโอเคโอเคไม่อยากนิ้วด้วน ทุกคนอม เหม็นดูจังเลย
นี่ นิ้วหายด้วนก็ดีแล้วเดี๋ยวพี่ไปตกปลาก่อนแล้วกัน
นี่ห้ามเอานิ้วไปชี้ลุงนะอยู่นิ้วด้วนโอเค
ไอเด็กพวกนี้มันหลอกง่ายจริงๆไปก่อนเด้อทุกคน
เฮ้ยนิ้วพี่เขาไม่ได้ร่วนนี่นะเราโดนหลอกแล้วพวกเราเราแก้แค้นกันเถอะโอเค พี่ไก่
ว่าไง
หนูเลิกเรียนแล้วหนูขอเล่นเครื่องเล่นก่อนกลับบ้านได้ไหม
ได้สิเอ้ย วันนี้พี่ไก่ตากระตุกข้างซ้ายดวงดีทั้งวันเลย
หนูก็อยากลองดีเหมือนพี่ไก่จังเลยค่ะ เฮ้ยพี่ไก่ตาหนูกระตุกข้างขวา
เฮ้ยเอ้ยแต่เขาบอกว่าถ้าตากระตุกข้างขวา จะ โชคร้าย
อะไรนะพี่ไก่ แต่หนูไม่เชื่อหรอกวันนี้หนูต้องโชคดีแบบพี่ไก่มั่งแหละงั้นหนูไปเล่นเครื่องเล่นก่อนนะพี่ไก่
โอเค
นี่สนุกจังเลยไม่เห็นจะโชคร้ายเหมือนที่พี่ไก่บอกเลย ฮ่าไม่สนุกเลยแบบแรงๆหน่อยดีกว่า เย้สนุกจังเลยเย้สนุกจังเลย เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
เฮ้ยเอ้ยเป็นอะไรอะ
ตกเครื่องเล่นค่ะ
ทำไมมันแดงขนาดนี้เนี่ยเล่นให้ระวังหน่อยสิ
ทำไมถึงโชคร้ายขนาดนี้
ไปงั้นเราไปล้างแผลก่อนเถอะ
ใช่เชือกรองเท้าเนี่ยทำให้ล้มอีกแล้วรู้งี้เนี่ยไม่ใส่เชือกรองเท้ามาซะดีแล้ว ถ้าไปซื้อขนมต่อดีกว่า เมื่อกี้เพิ่งล้มมาฉีดแอลกอฮอล์หน่อยดีกว่า พูดขนมน่ากินจังเลยแม่ค้าคะหนูขอไส้ข้าวโพดกับลูกเกดค่ะ เตรียมตังมาจ่ายดีกว่า เฮ้ยตังเราหาย ฮ่าทำไมโชคร้ายจังเนี่ยสั่งขนมไปแล้วด้วยแม่ค้าคะหนูไม่เอาขนมได้ไหมคะตังหนูหายค่ะ
ไม่เป็นไรลูกยายให้น้องกินฟรีมาเอาเลยลูกไม่มีตังค์ไม่เป็นไรลูก เอาเร็วเร็วเร็วขอบคุณค่ะ ยายให้น้องกินฟรีนะไม่มีตังค์ไม่เป็นไรนะลูกนะจ้าจ้า
มีความโชคร้ายแล้วก็ยังมีความโชคดีแม่ค้าใจดีจังเลยเดี๋ยวเอาไปโชว์พี่ไก่ดีกว่า ขนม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  พี่ไก่ดูได้ขนมมาเยอะเลยไหนพี่ไก่บอกว่าตากระตุกข้างขวาจะโชคร้ายแม่ค้าแถมให้ตั้งเยอะ
มันเป็นแค่ความเชื่อเอยแต่สิ่งที่เอยเจออ่ะมันเป็นเพราะว่าเอยอ่ะไม่ระมัดระวังทีหลังอ่ะทำอะไรอ่ะให้ระมัดระวังมากกว่านี้นะ
โอเคค่ะพี่ไก่
ไปงั้นเรากลับบ้านกันเถอะเย็นละ
พี่ไก่แมทเนี่ยหนูใส่มาทั้งวันละหนูขอเปลี่ยนมั่ง
ได้เลยเอยเอาไปเนี่ยพี่เตรียมมาให้พอดี
ขอบคุณค่ะ ทดสอบความแข็งแรงแมสอันนี้ให้พี่ไก่ดูดีกว่าแมสอันนี้มันแข็งแรงจริงพี่ไก่ดูนะแมสนี้มันแข็งแรงมากเลย เฮ้ยแมสขาด
เอ้ยทำไมเอ้ยไม่ระวังเลยล่ะ
ฮ่าตาข้างขวากระตุกแบบเนี้ยมันก็โชคร้ายแบบนี้พี่ไก่ไปใส่อันเดิมก็ได้เฮ้ยไม่เล่นดีกว่า
เฮ้ยไอเด็กคนนี้นี่มันจริงๆเลย
โอ้ยต้นไม้บ้านเราเนี่ยงามจริงๆออกดอกเต็มไปหมดเลยโอ้ยสดชื่นสดชื่น นี่
เฮียทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ดิเอยดูดิเนี่ยดอกไม้สวยๆ
เฮียหนูอยากเล่นซ่อนแอบอ่ะไปเล่นซ่อนแอบกันไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกเอยเนี่ยมันใกล้จะมืดแล้วไม่ได้มันใกล้จะมืดแล้วนี่ฟังเฮียนะโบราณเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเล่นซ่อนหาตอนกลางคืนเนี่ยระวังผีจะจับซ่อน
นะ ใครบอกเฮียหนูไม่เชื่อหรอกหนูไปเล่นอย่างอื่นก็ได้
เอ้า อะไรเนี่ยไอ้น้องคนนี้นี่ บอกแล้วก็ไม่เชื่อ เดี๋ยวดูต้นไม้หน่อยดิมีหนอนไหมเนี่ย
เฮียไม่เล่นกับหนูเหรอหนูจะไปแอบยังไงเฮียก็ต้องหาหนู <laughs> หนูชวนเฮียเฮียไม่เล่นปล่อยให้เฮียหาจนเหนื่อยไปเลยละกัน
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใส่ปุ๋ยเพิ่มแล้วกัน นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วเดี๋ยวไปเรียกเอยมากินข้าวดีกว่าเอ้ย เอ้ยมากินข้าวจะมืดแล้วเนี่ย เอ้ย ไปไหนเนี่ยทำไมไม่รับปากเอ้ย ไปไหนเนี่ยน้องคนนี้นี่ อ๋อหรือว่าที่มาชวนเราไปเล่นซ่อนแอบแต่เราไม่ไปเล่นด้วยสงสัยจะไปแอบให้เราหาแน่เลย อย่างนี้ต้องสั่งสอนซะหน่อยละบอกไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น เอ้ย เอ้ย ไหนอะ หายไปไหนเนี่ย อยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> เอ้ย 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 สงสัยตรงนี้จะไม่มีแล้วมั้ง เดี๋ยวไปดูที่อื่นดีกว่า เดินหาจนทั่วบ้านแล้วก็ยังไม่เจออีก เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้แล้วกันเผื่อหิวข้าวเดี๋ยวก็กลับมาเองอะแหละ เฮ้ย หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ไม่อยู่ไหนเนี่ยน้องคนนี้นี่
โอ๊ยทำไมเฮียไม่มาสักทีเนี่ยยุงก็กัด โอ้ยหิวข้าวก็หิวข้าวกลับบ้านดีกว่า นี่ไงเฮียไปเฉลยเฮียดีกว่าจะได้กินข้าวหิวแล้ว เฮียไปกินข้าวกันเถอะหิวข้าวแล้วเฮียไปกินข้าวกันนะ
นานแล้วทำไมเอ่ยยังไม่มาอีกเนี่ย หรือว่าเราต้องแจ้งความนานแล้วนะเนี่ย
ฮะเฮียไม่เห็นหนูจริงเหรอเนี่ยเฮียหนูอยู่นี่เฮีย เฮีย เฮีย
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ พอดีน้องผมหายเฮ้ย
เฮียหนูอยู่นี่ เฮีย
เฮ้ยอะไรเนี่ยลมพัดแรงขนาดนี้เหรอ ไม่มีอะไรครับคุณตำรวจรีบมาช่วยผมด้วยนะครับ
ฮะดูเฮียไม่เห็นเราจริงเนี่ย
หรือว่าจะโดนคนแปลกหน้าจับ ไม่น่าใช่แล้วนะ ฮะ หรือว่า จะโดนผีจับซ่อนเฮ้ยถ้าโดนผีจับซ่อนขึ้นมาอดข้าวเฮ้ยอดข้าวตายแน่นอนเลยอะ
เอ้ยปล่อยหนูไปนะพี่หนูไม่อยากไปตามให้ทุกคนเห็นหนู
อ้าวเด็กอ้วน เด็กอ้วนมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ฮะเฮียเห็นหนูแล้วเหรอ
อ้าวก็เห็นนะดิเห็นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่มานั่งตรงนี้มาพูดอะไรตรงนี้หมดแล้ว
พ่อเฮียแกล้งหนูอ่ะหนูกลัวมากเลย
ใครใช้ให้ไปเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เฮียไม่เล่นกับหนูอ่ะ แสดงว่าเฮียหลอกหนูไม่ให้หนูเล่นซ่อนแอบอะสิไหนเฮียบอกว่าคนโบราณว่าผีจะจับซ่อน
ก็คนโบราณน่ะเขาก็ต้องคิดกลอุบายเพื่อไม่ให้เด็กๆมาเล่นกันมันอันตราย
อ๋อหนูเข้าใจแล้วแต่มีเรื่องสำคัญจะบอกเฮีย
เรื่องอะไร
หนูหิวข้าวมากเลยท้องร้อง้แล้ว
โอ ยหิวข้าวอีกแล้วไปไปไปเด็กอ้วนไปกินข้าว และน้องๆครับจำไว้นะครับว่าอย่าเล่นซ่อนหาตอนกลางคืนนะครับเพราะว่ามันมืดเราไม่เห็นอะไรเดี๋ยวงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันมากัดเราไปเหยียบเศษแก้วเศษกระจกไม่รู้เลยนะบ๊ายบายครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้ช่องของเราด้วยอ่ะ